เอกชนจีนค่ะหนุนอาหาร-ที่พักฟรีให้ไรเดอร์นะคะ หลังช่วยเซี่ยงไฮ้ ‘ไม่อดอยาก’ ช่วงล็อกดาวน์แพลตฟอร์มส่งอาหารของจีนค่ะได้ส่งพนักงานส่งของกว่า 1,000 คนไปยังเซี่ยงไฮ้นะคะจากเมืองแล้วก็มณฑลใกล้เคียงเพื่อช่วยให้ผู้อยู่อาศัยเนี่ยมีอาหารเพียงพอท่ามกลางข้อจำกัดในการเคลื่อนย้ายสาธารณะหลังโควิด -19 ระบาดหนักค่ะซึ่งแพลตฟอร์มส่งอาหารเหมยตัวนะคะกำลังทำข้อตกลงกับโรงแรมกว่า 100 แห่งสนามกีฬาในร่มขนาดเล็กและสำนักงานในทุกเขตของเซี่ยงไฮ้เพื่อให้บริการที่พักฟรีชั่วคราวนะคะแก่พนักงานส่งของและพนักงานขนส่งกว่า 4,500 คนในระหว่างให้บริการในเซี่ยงไฮ้ทางด้านแพลตฟอร์มของเอเลมานะคะมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์และเงินช่วยเหลือค่าที่พักฟรีให้แก่เหล่าไรเดอร์ในเซี่ยงไฮ้อีกด้วยนอกจากนี้ค่ะหลายบริษัทเนี่ยก็ยังจัดให้มีการตรวจเชื้อโควิดฟรีและที่พักฟรีสำหรับไรเดอร์ที่ให้บริการในเซี่ยงไฮ้รวมถึงเสนอเงินอุดหนุนการเข้าพักโรงแรมกว่า 150 หยวนหรือว่าราว 791 บาทต่อวันด้วยค่ะ